สวัสดีช่วงเช้าเช้าแหม วันนี้ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทยที่เราบันทึกเสียงกันก็คือ แปดนาฬิกาจุดสองศูนย์ ก็ถือว่าเช้าสำหรับผมนะครับแม่ทุกครั้งข่าวคราวจะมาเราจะหวดกันอีกทีนึงก็เกือบเที่ยงเที่ยงนะครับ เมื่อคืนมีอะไรยังไงในโลกโซเชียลบ้างเอ่ย <laughs> แน่นอนกระแสโซเชียล channel ของเราพยายามจะขมวด แล้วก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แบบใกล้ชิดนะครับ เมื่อวานนะครับน้องฐิสาไม่ได้ on ข่าวข่าวน้องกันก็เงียบ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ วันที่ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ น้องกันนภัทรมีงาน ผมก็เลยเอาตารางงานของน้องกันนภัทรมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ส่วนฐิสาก็ติดงานอยู่นะครับ เมื่อวานน้องก็ไม่ได้ on นะครับ วันนี้น้องก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ on แน่นะครับ แต่วันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณ สองทุ่มจนถึง ห้าทุ่มนะครับ เพราะว่าเวลามันขยับขยายไปแล้วนะครับ ถ้าน้องจะมาก่อนก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ แต่ถ้าปกติธรรมดาก็ประมาณ เอ่อ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ แต่ไม่ปกติมันก็เลทไปประมาณ ห้าทุ่มนี่แหละนะครับ เมื่อคืนมีอะไรยังไงกันบ้างเอ่ย เก็บเรียบเรียงก็ พยายามโฟกัสไปหลายๆ channel หลายๆช่องเนาะนะครับ บางคนก็ไปโฟกัสที่ห้องคุณแม่จี๊ดบ้าง คุณแน็กชาลีบ้างนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มัน มันไม่ fever เหมือนปีที่แล้วนะครับ เราก็พยายามจะมองหาตามจุดต่างๆนะครับ เมื่อคืนมีใครอะไรยังไงนะครับ ผมขอยกประเด็นให้ครีเอเตอร์หน้าใหม่ก็แล้วกันที่เข้ามาเล่นแล้วก็มีคนให้ความสนใจก็คือคุณเกลือนี่แหละนะครับ เมื่อคืนคุณเกลือก็คงสงสัยคงติดใจในการไลฟ์นะครับ เมื่อคืน เอ่อ คุณเกลือก็มาไลฟ์นะครับ ประมาณ เอ่อ ไม่ดึกนะนะครับ ช่วงหัวค่ำหัวค่ำนี่แหละนะครับ ก็ไม่เกินสักสองทุ่มสามทุ่มแต่อยู่ดึกครับ อยู่ดึกบอกว่าจะมาแป๊บๆ แต่ปรากฏว่า สองชั่วโมงนะครับ ไม่มีคำว่าแป๊บในโลก TikTok จริงๆนะครับ ว่าจะมาแป๊บเดียวนะครับ ไปสองปาไปสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมคุณเกลือว่าจะลงผมก็เลย drop down แล้วก็ไปโยกไปช่องอื่น ปรากฏว่าวนกลับมาคุณเกลือก็ยังอยู่อยู่นะครับ ก็มาบริบทคุยกันหยิบแก้มหยอกนะครับว่า เป็นอะไรยังไงกันบ้าง งานของคุณเกลือมีอะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้าไปก็พยายามโมเมนต์ตามสืบหาข่าวของน้องฐิสานะครับ ก็อยู่นะครับ ก็เออก็ได้มานิดๆหน่อยๆเนาะนะครับ บางคนก็พยายามจะล้วงความลับเกี่ยวกับคุณเกลือว่าน้องมีรายการอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะขอเรียบเรียงอย่างนี้กันก่อนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ คุณเกลือก็มานั่งเล่านะครับ ไปทางเข้าทานข้าวอะไรกันเสร็จปุ๊บก็กลับเข้าบ้าน ส่งภรรยาและลูกๆขึ้นไปนอนเรียบร้อยแล้วก็ออกมานั่งเล่นกับน้องคุณหมาแหม่ดูสิครับ น่ารักไหม ลูกชายนะครับบอกว่าโอ้โหเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้แต่กลิ่นแรงมากนะครับแหมสุนัขสุนัขพันธุ์นี้ก็ต้องเข้าใจนะครับบอกว่าอื้อหือก็เล่นเอาน้องมาโชว์แบบนี้น้องก็อยากออกกล้องสิครับแหมไม่สนแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับขอโชว์ความหล่อนิดๆหน่อยๆนะครับบางคนก็เข้ามาทักนะครับพี่เป็นต่อเมื่อไรจะมีอะไรยังไง ใครเป็นแฟนคลับของแฟน เป็นแฟนคลับของเป็นต่อบ้างแหม ผมคนหนึ่งแล้วนะครับเป็นแฟนคลับของเป็นต่อตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนหนึ่งตั้งแต่พี่หนุ่มพี่หนุ่มเป็นแฟนของพอใจอะนะครับพี่หนุ่มอัสดาใช่ไหมนะครับพี่หนุ่ม ที่เมื่อก่อนนี่เคยเป็นผู้กำกับนะครับเป็นแฟนของพอใจนะครับพี่หนุ่มเอาตัวดำๆหน่อยดำๆเล็กๆนะครับผมผมชอบพี่หนุ่มคนนี้แสดงเรื่อง คาเซนะนะครับคือหนังช่องเจ็ดเมื่อก่อนจะเป็นหนังชนเผ่าแล้วพี่แกไปแสดงกำกับนะครับเป็นหนังกู้ชาตินะครับคาเซใครเคยดูบ้างเอ่ยแม่ พูดไปลูกหนังไปเนี่ยก็ มันเป็นยุคแบบเก้าสิบนู่นเลยนะครับแปดสิบ เก้าสิบนู่นเลยครับ แล้วก็เมื่อก่อน คุณ คุณเกื้อก็บอกว่านะครับก็เริ่มแรกก็ไปฝึกงานกับนี่แหละนะครับคาเซนี่แหละครับ <laughs> คุณหนุ่มนี่แหละครับก็ใช้คำว่าก็เล่าประวัติไปประวัติมาจบอะไรยังไงนะครับสุดท้ายมาเป็นผู้กำกับแหมมาเป็น ผู้ช่วยผู้กำกับไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับพี่หนุ่มก่อนนะนะครับแล้วก็ไปอีกอีกหลายคนนะนะครับไปเป็น ผู้กำกับไปเป็นเขียนบทอะไรยังไงก็มาเล่าเล่าพูดคุยข้อดีอย่างหนึ่ง ของการไปดู TikTok และเป็นแฟนคลับนะครับมันสามารถสอบถามข้อมูลส่วนตัวล้วงลึก จุดจุดกระแทกได้นะครับอย่างเช่นเย็นนี้ทานข้าวกับอะไรไปจะพรุ่งนี้จะไปที่ไหนนะครับมันสามารถเข้าถึงได้นะครับฉะนั้น ผมก็เลยเก็บข้อมูลบางส่วนนะครับคือช่วงที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพูดคุยกับคุณเกลือนะครับมันวันนี้สรุปโดยตรงก็คือนะครับข่าวคราวของน้องฐิสาก็พยายามจะถามแต่ก็ ไม่มีอะไรยังไงมากนะครับก็มีโอกาสก็จะชงนะครับก็คือตั้งแต่เมื่อวานนะครับมีคนเข้าไปถามว่าชงเข้มๆแบบนี้มันจะดีอะไรยังไงเดี๋ยวบอกว่าโอ้โหปกติธรรมดาแล้วนะครับและหลายคนพยายามจะดูว่าวันนี้น้องกันนะครับจะเข้ามาคุยอะไรยังไงไหมวันนี้ไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับก็อย่างที่บอกคุณกันกับคุณเกื้อเนี่ยเขาสนิทกันเพราะว่าทำรายการด้วยกันด้วยอยู่นะครับหลายคนบอกว่าอ้าวก็อาจจะส่องส่องอะไรยังไงกันว่าปรากฏว่าไม่มีนะครับคือถ้ามีคนเข้าไปส่องมันจะเด้งฟีดขึ้นมานะครับมีคนเข้าไปแฝงหรือว่ามีคนปักหลักตั้งอยู่นะครับคนเล่น TikTok เขาจะรู้ว่า ใครกำลังดูโดยเฉพาะ เอ็ม วี พี และก็คนที่เราปักหมุดนะครับคือออนปุ๊บมันจะเด้งขึ้นปั๊บนะครับฉะนั้นเขาจะรู้นะครับมันจะเด้งขึ้นด้านหัวแต่ถ้าเป็นแฟนคลับโดยรวมโดยทั่วไปหลัง ระบบหน้าบ้านกับระบบหลังบ้านมันจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับก็มาพูดคุยกันนะครับน้องนะน้องหมาแหมผมก็ชอบนะน้องหมานะครับน้องหมาของคุณเกลือเนี่ยเป็นหมาที่ มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะนะครับก็เลยมานั่งคุยกันพูดไปพูดมานะครับก็ มี host เกาหลีเข้ามาคนหนึ่งเด้งเข้ามาแหมผมนึกว่าคุณเกลือจะตกใจด้วยประสบการณ์ของคุณเกลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนชาวต่างชาติคุณเกลือเอาอยู่นะครับก็มาอันยองเซโยไม่ญี่ปุ่นมั้งไม่ใช่อังยองไม่ใช่เกาหลีมั้งน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็เข้ามาพูดภาษาญี่ปุ่นเนาะนะครับจากนั้นก็ คุยกันเสร็จนิดๆหน่อยๆก็เขินๆนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ออกสไตล์แซวอ้าวพี่วอกฟองฟอด แม่มาแล้วพี่วอกฟอนฟอดแน่จัดเลยนะโชว์ skill การจีบสาวเนาะแม่ก็จากนั้นไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีอะนะครับคุณวอกก็ออกไม่ใช่คุณวอกสิคุณเกลือก็ออก คุณเกลือออกมาปุ๊บเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกว่าเป็นดาราคนนั้นเป็นดาราอ้าวอ้าวนะครับบอกว่าเสียดายน่าจะคุยกันนานๆอ่าแบบนี้นะครับจากนั้นได้สักพักลุงน้อยก็เข้ามาแม่ทำไมต้องเรียกว่าลุงน้อยนะครับเพราะว่า คนคนนี้ที่คุณเกลือดึงเข้ามามาพูดคุยนะครับเป็นแฟนคลับของเดจีฟันพันแท้เลยนะครับแฟนคลับของเดจีรุ่นที่ support กันแบบเหนียวแน่นอะใช้คำว่าเหนียวแน่นและยังคงอยู่นะครับแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนเป็น เป็นคนในทีมงานหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับคือเท่าที่ดูบริบทเนาะสามารถแนะนำแนะนำคนให้ไปออกรายการเป็นต่อได้นะครับถ้าลุงน้อยมีแบบนี้ก็แสดงว่ามี power อยู่เหมือนกันนะครับแต่เบื้องลึกเบื้องหลังผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าไม่ได้ติดตามลุงน้อยแบบใกล้ชิดทำไมต้องเรียกลุงน้อยเพราะเมื่อก่อนผมจะเห็น เอ่อคุณลุงท่านเนี้ยนะครับ สี่สิบกว่าๆเรียกคุณลุงนะตามนั้นครับสี่สิบกว่าๆก็เรียกคุณลุงผมก็สี่สิบกว่าๆก็ลุงแล้วกันอ่ะนะครับปรากฏว่าเขาไปแต่งกายเป็นเอ่อตัวละครญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็ไปพูดคุยกับเอ่อคุณโซดาบ้างคุณอะไรต่างๆนานามากมายกับด้อมในจีเยอะแยะนะครับผมเห็นมานานแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ศึกษาประวัติอะไรยังไงมากเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้มาเจอนะครับก็มาพูดคุยกับคุณเกลือเพราะว่าเห็นหลายคลิปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้อง จากนั้นสักพักหนึ่งก็ดึงน้องมิ้นเข้ามาอ่ะปรากฏว่าลุงน้อยเนี่ยนะครับแนะนำตัวให้ น้องมิ้นรู้จักผู้ผู้จัดผู้จัดละครมือทองแล้วก็ทั้งผู้จัดผู้สัตว์ผู้จัดผู้สัตว์ผู้สร้างก็แล้วกันนะครับผู้สรรผู้สร้างนะครับในรายการทีวีนะครับก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าปูทางให้น้องมิ้นก็แล้วกันนะครับส่งโปรฟงโปรไฟล์ไปให้พี่เกลือสิเพื่อจะเอาไปออกละครเรื่องเป็นต่อ ละครเรื่องเป็นต่อนะครับถามแบบออนไลน์แบบแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยไม่มีแล้วนะครับแต่จะเป็นแบบเฉพาะกิจเนี่ยมีอยู่นะครับฉะนั้นก็จะมีการถ่ายนะครับคุณเกลือก็บอกว่าอ่ะนะครับถ้าอย่างนั้นก็ส่งโปรไฟล์มานะครับก็จะเอาไปเขาเรียกว่าเข้าที่ประชุมแล้วก็พิจารณานะครับ อนาคตไม่แน่นะครับเพื่อจะได้เห็นน้องมิ้นนะครับน้องมิ้นน้องมิ้นใช่ไหมนะครับเออน้องมิ้นกับเจมิ้นอ่ะเป็นพี่เป็นน้องกันได้เน่เน่ก่อนรูปร่างลักษณะว่าอาจจะไปเป็นเป็นเจมิ้นตอน ตอนตอนหนุ่มนะครับไปเล่นกับคู่กับพี่ยมก็เป็นไปได้หรือว่าอาจจะไปอยู่ในบทอื่นก็เป็นไปได้เพราะว่า ในการคุยกันไปนะครับแหมก็คุยเรื่องเป็นต่อในเรื่องเนื้องงเนื้องานนะครับน้องเม้นว่าอ้าหนูลืมส่งไปค่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่งไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านะครับแหมรุ่นนี้ก็น้องเกลือก็เออน้องเกลือคุณเกลือคุณเกลือก็บอกว่า เอ่อ รุ่นเนี้ยนะครับไม่แน่รุ่นแม่เขาอาจจะมาเล่นกับเราเพราะว่าเคยมีเอ่อเด็กเป็นต่อเนี่ยไปเล่นแล้วก็ไปขอถ่ายรูปปรากฏว่าจะเอาไปฝากแม่เพราะว่าแม่ก็เคยมาเล่นเป็นต่ออะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเก็บเรื่องราวเล็กๆน้อยๆจากโลกโซเชียลนะครับจากนั้นก็บอกว่าอ้าวรอกามินไหมนะครับเพราะว่า ลุงน้อยกับกามินนะครับค่อนข้างจะสนิทกันนะครับไม่แน่นะครับไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะเห็นกามินมาเล่นผลงานนะครับของคุณเกลือก็เป็นไปได้อันนั้นคือเรื่องของอนาคตวันนี้ก็เอาเรื่องราวเอาแค่นี้มาฝากกันก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหมันยาวมากนะครับมันยาวเลยขมวดเอามาฝากสั้นๆเอาแค่นี้กันก่อนประมาณสักสิบนาทีเอาจกกึมจกกึมก็แล้วกันนะครับที่เหลือก็เป็นข้อความที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพูดคุยกับคุณเกลือนะครับหยิบแก้มหยอกนะครับใส่แว่นถอดแว่นใส่แว่นถอดแว่นหยิบแก้มหยอก กันตามประสานะครับอ่ะเอามาฝากแค่นี้กันก่อนนะครับขมวดคลิปของเราจะขมวดทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงถ้ามีคลิปดีคลิปเด่นคลิปกระแสคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเด่นแล้วกันนะครับ